بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่ให้เกียรตินะครับติดตาม รับฟัง รายการฟะซักกิรใน กิจกรรมที่เราได้นะครับทำขึ้นเพื่อเป็นการ นะซีฮัตตักเตือนนะครับทั้งผู้พูดและผู้ฟังนะครับทุกครั้งที่เรา มีโอกาสพูดคุยเรื่องราวศาสนาสิ่งหนึ่งที่ผู้พูดมีเจตนาก็คือเจตนาที่จะได้เรียกว่าอิสลาห์เรียกว่าพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ นะครับดีขึ้นแล้วก็นำเอาสิ่งที่พยายามอิสลาห์ตัวเองนั้นเผื่อแผ่กับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน วันนี้เรื่องราวที่อยากจะได้มาอิสลาห์นะครับตัวผมและพี่น้องนั่นก็คือว่า ถ้าเราสังเกตว่าท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านอพยพจากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์ นะครับสิ่งแรกเลยที่เป็น ข้อสังเกตว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คิดสิ่งแรกสร้างวัตถุขึ้น นะครับวัตถุนั้นเป็นอาคาร ซึ่ง ถ้าหากว่าพวกเรานึกภาพบอกก็คือท่านนบีสร้างอาคารแรกขึ้นนะครับก็คือสร้างมัสยิดเป็นสิ่งแรก มัสยิดนั้นถูกเรียกชื่อว่ามัสยิดกูบา แต่ถ้าหากว่าเราได้เจาะลึกและเราก็สังเกตว่า แน่นอนทุกวันนี้เราพยายามที่จะเรียกร้องให้เกิดความเข้มแข็งความรักความสามัคคีนะครับในสังคมในชุมชนของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเริ่มที่จะได้ คิดว่าสังคมของเราวันนี้เราเข้มแข็งแล้วหรือยังถ้าหากว่าเรายังไม่เข้มแข็งเราก็ต้องย้อนกลับมาว่า เราก็ต้องเริ่มพัฒนาจากสิ่งแรกที่นบีได้เริ่มสร้างสังคมก็คือเริ่มพัฒนามัสยิดให้มีความแข็งแรงนะครับหันการพัฒนามัสยิด ตรงนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าให้เรามาช่วยกัน ปรับปรุงทาสีมัสยิดกันใหม่นะครับทำการซ่อมแซมไม้หน้าต่างหรือไฟต่างๆที่มันเรียกว่าดับเสีย แต่เราต้องมาเริ่มจากการที่ทำยังไงให้มัสยิดได้เป็นมัสยิดในบทบาทที่ควรจะเป็นอย่างสมบูรณ์ที่สุด นั่นก็คือสิ่งที่นะครับเราทุกคนในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาก็ต้องพยายามให้เรานั้นเป็นเป็นบุคคลหนึ่งเป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสสร้างมัสยิดให้มีบรรยากาศนั่นก็คือเริ่มจากการที่ให้มัสยิดมีการละหมาดญะมาอะห์ การละหมาดญะมาอะห์นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับวันนี้จึงอยากจะได้นำเอาหะดีษบทหนึ่งที่ถือว่า เป็นเป็นรางวัลที่ง่ายแล้วก็เป็นรางวัลที่เราทุกคนหวังแล้วก็ปรารถนาว่าในบั้นปลายชีวิตของเรานะครับเราคงไม่ได้หวังว่าเรา จะมีเงินในบัญชีเป็นจำนวนมากท้ายชีวิตเราคงไม่ได้หวังเราจะมีบ้านสวยๆใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นเป็นความต้องการบนพื้นฐานของดุนยาแต่ในความหวังจริงๆของผู้ศรัทธาก็คือหวังบ้าน ที่อยู่ที่ถาวรนั่นก็คือได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้รางวัลที่ง่าย นะครับหมายถึงว่าให้รางวัลที่ใหญ่แต่การกระทำนั้นง่าย นั่นก็คือการที่เราพยายามเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้พยายามไปมามัสยิดนะครับโดยการมาละหมาดญะมาอะห์เป็นประจำวันนี้มีหะดีษอยู่บทหนึ่งที่ถูกอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีมุสลิมนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอดา อิลัลมัสยิดีเอารอฮะ อัดดัลลอฮุละฮูนุซลันนุซุลันกุลละมากอดาเอารอฮะนะครับเอากรรมกร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าผู้ใด ที่เขาไปมัสยิดนะครับตรงนี้ก็หมายถึงไปละหมาดที่มัสยิด ในยามเช้า แล้วก็ไปละหมาดมัสยิดในยามเย็น นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าทุกครั้งที่เขาไปละหมาดนะครับ ในตอนเช้าและตอนเย็นก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาอัดดัลลอฮุละฮูนุซุนอัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมที่พำนักให้แก่เขาไว้แล้วในสวงสวรรค์ ในสำนวนนี้เป็นสำนวนภาษาอาหรับในรูปประโยคกิริยามาดีคำว่ากิริยามาดีคือกิริยาอดีตคือมันได้เกิดขึ้นแล้วนั่นหมายความว่าเมื่อเราทำปั๊บบ้านในสวรรค์เตรียมให้กับเราเลย ฉะนั้นวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราก็ต้องมา สำรวจตรวจสอบว่าชีวิตของเราวันนี้เราเตรียม เราเตรียมเสบียงบนดุนยามากมายเลยนะครับแต่บางทีเราก็ลืมที่จะคิดแล้วก็เรียกว่าได้วางแผนนะครับให้กับตัวเรารู้ไหมว่าและเราได้เตรียมวางแผนว่าเมื่อเราจะต้องเดินทางต่อนะครับแน่นอนเราคงไม่หวังแค่อัลลัมบารซักเราต้องคิดว่าปลายทางสุดท้ายถ้าเป็นการเดินทางด้วยรถยนต์รถโดยสารก็คือสถานีสุดท้ายของเราเนี่ยเราเตรียมอะไรไว้ตรงนั้นนะครับวันนี้ก็ต้องมาเรียกร้องพี่น้องว่าการที่เราจะต้องเอาเอาเอาจริงเอาจังแล้วก็เริ่มหันมาสนใจแล้วว่าในชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยนะครับเราได้เอาชีวิตของเราได้มีโอกาสผ่านมาได้รักษาละหมาดที่มัสยิดนะครับกันมากน้อยเพียงใด บางทีบางคนเนี่ย ขออนุญาตมัวอยู่แต่ไปคิดว่าฉันลำบากเหลือเกินฉันเศร้าเหลือเกินชีวิตฉันล้มเหลวเหลือเกินฉันทำนู่นทำนี่ไม่ได้มาประสบความสำเร็จแต่ในความเป็นจริงแล้วความสำเร็จที่เรารอที่ที่เราทุกคนสามารถแสวงหาและง่ายก็คือเพียงเรามามัสยิดเนี่ยเราได้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้นบีบอกว่าผู้ใด ที่เขาได้ให้ความสำคัญกับโลกอาคิเราะห์มากกว่าโลกดุนยาหมายถึงว่าทำอะไรก็แล้วแต่เอาอาคิเราะห์เป็นที่ตั้งก่อน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขามีหัวใจที่มีความร่ำรวยนั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เขามีความสุข ให้มีความพอใจกับสิ่งที่เขามีอยู่แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรวบรวมนะครับในสิ่งต่างๆมาให้กับเขาและให้ดุนยานี้ ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาในลักษณะมาเป็นทาสรับใช้ นี่คือจุดเริ่มต้นก่อนกำลังจะบอกว่าวันนี้ถ้าหากว่าเรามีความทุกข์มีความลำบากมีความเครียดทุกอย่างเราต้องย้อนกลับมาว่าแล้วเราได้ ได้คิดว่าแล้วเราจะเริ่มขจัดสิ่งนี้อย่างไร อันวันนี้พี่น้องครับถ้าลองพี่น้องลองเปลี่ยนใหม่ถ้าเรามีปัญหามากมายเราลอง เริ่มจากเช้ามามัสยิดเย็นมามัสยิดเริ่มมาเข้าเฝ้าอัลลอฮ์มีอะไรพูดคุยกับอัลลอฮ์และเดี๋ยวทุกอย่างมันจะพบทางออกกับชีวิตที่งดงามทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อันหะดีษวันนี้พี่น้องครับเป็นเรื่องที่ ง่ายในการที่เราปฏิบัติโดยเฉพาะคนที่อยู่รอบๆมัสยิดนะครับสามารถที่จะมาได้แต่น่าเสียดายเหลือเกินว่าคนที่อยู่ใกล้ๆมัสยิดกับไม่ได้รับความสำเร็จกับไม่ได้บ้านในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องที่เราไม่อยากเห็นว่ามัสยิดนะครับเป็นเหมือนกับเรียกว่าสถานที่มาเพื่อเรามาใช้บริการความต้องการในส่วนของชีวิตของเราและพอพ้นจากความต้องการเช่นบางคนมาใช้มัสยิดเพียงแค่อะไรครับมาจัดงานนิกาห์พอนิกาห์แล้วก็หายไปเลยไม่เคยมามัสยิด บางคนมามัสยิดมามาทำไมบางคนมามาสุดท้ายเลยมายืม บ้านเราเขาเรียกอะไรครับมายืมบิดุลไปอาบน้ำแล้วให้คนเขาแบกมามัสยิด หรือบางคนอาจจะมามัสยิดมามาแค่มา มาทำภารกิจบนดุนยาเช่นมามาพูดคุยกันแล้วก็กลับไปแต่เราเปลี่ยนใหม่เราเริ่มจากวันนี้เราจะมามัสยิดมาเพื่อมาพบใครโดยตรงเลยมาเพื่อมาพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงมาเข้าเฝ้ามาอิบาดะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมอยากจะบอกพี่น้องว่า เราคงไม่ต้องสร้างความยากลำบากว่าต้องมาเริ่มจากห้าเวลาเลยแล้วต้องมาทุกวันเลย พี่น้องครับเริ่มจากอย่างน้อยเราเราตั้ง ตั้งถ้าคนสามารถทำได้เอาอย่างน้อยๆเราสัปดาห์ที่เป็นวันหยุดก่อนสำหรับคนทำงานเอาเสาร์อาทิตย์เรามาถ้าเราเป็นไปได้เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับเราก็มาตั้งแต่เรามาเรามาซุบฮีที่มัสยิดเราก็เริ่มพัฒนาแล้วก็ตั้งว่าวันหยุดต่างๆเราก็มาหรือถ้าใครคิดว่าเราจะแบ่งเวลาว่าเรากลับจากงานเราขอวันเนี้ยเราได้แค่ซุบฮีเราไม่สะดวกเราก็ที่บ้านอาจจะเป็นมักริบที่มัสยิดบ้างนะครับจัดเวลาให้มันเหมาะและอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะจะค่อยให้ความสะดวกง่ายดายในการทำอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอะไรครับฟะอัมมามันอาตอวัตตะกอวะซัดดะกบิลฮุสนาฟะซะนุยัสซิรุฮูลินยุสรอ นะครับฟะอัมมามันอาตอวัตตะกอผู้ใดบริจาคและเขาก็ยำเกรงอย่างแท้จริงวะซัดดะกบิลฮุสนาและเขาก็เชื่อ เรื่องสวรรค์ เชื่อเรื่องการตอบแทนฮุสนาหมายถึงเชื่อว่าสวรรค์เป็นการตอบแทนที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมให้กับบรรดาผู้ศรัทธาจริงๆฟาซานุยัสซิรุฮูลินยุสรออัลเลาะห์จะทำให้งานของเขาเป็นเรื่องที่ง่ายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เป็นอิบาดะห์ที่มันยากๆนะครับบางคนเนี่ยขออนุญาตพี่น้องครับคิดอยากจะไปฮัจญ์มากเลย แต่เขาไม่มีเงินแต่บางคนอัลเลาะห์ตะอาลาเปิดช่องให้บางทีได้ไปฮัจญ์โดยเขาไม่รู้ตัว บางคนคิดอยากจะไปอุมเราะห์นะครับคิดยังไงก็ไม่มีแต่คิดว่ายาอัลลอฮ์ขอดุอาให้พระองค์ทรงช่วยเหลือบางคนได้ไปทำอุมเราะห์ ง่ายๆเลยเนี่ยวันเนี้ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์ได้จัดสรรเวลาให้บ่าวได้มีโอกาสมาละหมาดที่มัสยิดตามที่พระองค์ได้เปิดโอกาสและอินชาอัลลอฮ์ เราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งในบั้นปลายชีวิตเป็นคนที่สามารถรักษาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดห้าเวลาเป็นประจำและคนที่ได้รักษาอย่างนี้บอกเลยว่าพี่น้องครับ จริงๆแล้วมันมีรางวัลที่มากมายกว่าบ้านในสวรรค์ที่พระองค์นี่เป็นเพียงหะดีษบทเดียวก็เป็นเป็นรางวัลที่ใหญ่เพียงพอกับการที่เราจะต้องพยายามทุ่มเทมุ่งมั่นและก็ทำให้ได้ว่าผู้ใดที่ออกไปมัสยิดไม่ว่าจะเป็นในเวลาเช้าหรือเวลาเย็นก็ตามทุกครั้งที่เขาไป คาใดที่เขาไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมที่พำนักนั่นก็คือเตรียมสวรรค์ที่พำนักให้กับเขาอันยิ่งใหญ่งดงามถาวรที่เราทุกคนมุ่งหวังและก็ปรารถนาวันนี้ฝากเรื่องราวของการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดให้พี่น้องได้พยายามบอกกับตัวเองและพัฒนาตัวเองครับเท่าที่เราสามารถ ให้อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเปิดให้กับเราง่ายขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งอย่างที่บอกกับพี่น้องว่าอินชาอัลลอฮ์ให้วาระสุดท้ายของชีวิตเราจบชีวิตลงในสภาพที่เรานั้นได้เป็นผู้ที่รักษาละหมาดญะมาอะห์มัสยิดห้าเวลานะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์